แปดเกียร์เดินหน้านะครับแปดเกียร์ถอยหลังนะครับสี่สูบสองเพลา four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อครับคันนี้อุปกรณ์ได้สองชิ้นนะครับใบดันพร้อมกับหางพรวนใหม่ นะครับตัวนี้สวัสดีครับคลิปแรกนะครับของปีหกเก้านะครับสวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับวันนี้นะครับผมมีรถมาแนะนำหนึ่งคันนะครับเป็นคูโบต้ารุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ครับคันนี้นะครับได้เป็นหางพรวนใหม่นะยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากจะได้ไว้ใช้งานนะครับคันนี้ก็คือเช็คเต็มระบบให้เรียบร้อยนะครับของเหลวใหม่ทั้งระบบคานหน้าเช็คให้ใหม่นะครับสลักคานใบมีดนะครับหน้าใบ คมใบมีดเปลี่ยนให้ใหม่นะครับใครที่สนใจนะครับราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับได้มาพร้อมกับหางพรวนใหม่นะครับใครที่สนใจก็สามารถเดินทางมาดูรถได้ครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์ครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับเช็คใหม่ทั้งหมดครับตัวนี้รายละเอียดใส่ใจให้ทุกจุดนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมแถมท่อซิ่งให้หนึ่งใบนะครับใครสนใจก็เข้ามาดูหรือเข้ามาทดสอบระบบกันได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์ครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับติดต่อสอบถามนะครับสองเบอร์โทรหลักครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ศูนย์ หก สามนะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับ อ่า เช็คสวยๆเฟืองท้าย เงียบๆครับตัวนี้นะครับระบบเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์แบบ synchro shuttle นะครับแปดเกียร์เดินหน้านะครับแปดเกียร์ถอยหลังนะครับสี่สูบสองเพลา four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อครับคันนี้อุปกรณ์ได้สองชิ้นนะครับใบดันพร้อมกับหางพรวนใหม่ นะครับตัวนี้ตัดสดและออกผ่านธกสได้นะครับสนใจติดต่อสอบถามนะครับร้านณัฐแทรกเตอร์ครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับรถที่นี่ถ้าไม่ดีไม่สวยเราไม่ขายครับ